สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามวิดีโอทางช่องKoonTrip YouTube นะครับ วันนี้จะพาท่าน ไปทำยำหน่อไม้ใส่น้ำปูนะครับ อร่อยมากครับเป็นเมนูทางเหนือนะครับ เครื่องปรุงแล้วก็มีหอมแดงนะครับ กระเทียม แล้วก็มีอันนี้ใบขิง พริก แล้วก็น้ำปูนะครับ ให้ดูอีกทีนะครับ หอมแดงนี่แมงลักนะครับ หอมหอมขาวหรือว่ากระเทียมใบขิงพริก แล้วก็น้ำปูเปิดน้ำปูให้ดูนะครับ สำคัญหน่อไม้ต้มนะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้ ที่สวนเราเองเป็นหน่อไม้กิมซุงต้ม วิธีการก็เอา หอมแดงนะครับมาซอยๆก่อนนะครับ ซอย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  ซอยซอยหั่นหั่นขวางนะครับ นอกจากซอยหอมแดงแล้วก็เอากระเทียมหรือว่าหอมขาวนี่นะครับ มาซอยอีกทีหนึ่ง ซอยขวางก็ได้ยาวก็ได้นะครับ ส่วนประกอบของเราก็ประมาณนี้ครับ แล้วพริกพริกชี้ฟ้านี่มันยาวไปเราก็ตัดครึ่งหั่นครึ่ง ถ้าเราอยากเผ็ดมากเราก็ใส่พริกขี้หนูลงไปนะครับ พริกขี้หนูนี่ไม่ต้องหั่นมันเล็กนะครับ สามส่วนประกอบนี่ ถ้าทำเสร็จก็จะไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่นิดนึงพริกขี้หนูไม่ต้องใส่นะครับ เสร็จแล้วไปคั่ว คั่วแห้งนะครับคั่วไม่ต้องใส่น้ำใส่น้ำมัน คั่วในกระทะที่จริงนี่ส่วนผสม พวกนี้นะครับเราต้องเอาไปเสียบเสียบไม้เสียบเหล็กย่างไฟนะครับสมัยก่อน ย่างไฟให้มันหายเหม็นเหม็นเขียวนะครับ ให้มันสุกแต่นี่เราปรับปรุงมาทำเป็นย่างในกระทะมาคั่วให้มันแห้งก่อน คั่วไปจนรู้สึกว่ามีกลิ่นไหม้นะครับ พอมีกลิ่นไหม้ ถ้ามีกลิ่นไหม้มันจะหอมกลิ่นเหมือนเหมือนเราย่างไฟ เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง เติมน้ำลงไปเพื่อจะ ต้มส่วนผสมของที่เรามีนี่ให้มัน ให้มันสุกนะครับ ให้มันลดกลิ่น ลดกลิ่นเหม็นเหม็นเขียว พวกพริกพวกกระเทียมพวกหอมนะครับ ปิดฝาเปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับ พอประมาณหนึ่งแล้วก็มาดูว่ามันน้ำแห้ง พอแห้งก็คนๆกันนิดนึงให้มันแห้งจัดๆนะครับ คนๆ พอรู้สึกมันแห้งแล้วก็จะเอามา ใส่ครกนะครับตำตำตำพอหยาบๆก็พอ ไม่ต้องขั้นละเอียดมาก ตำส่วนผสมทั้งสามอย่างนี้รวมกันนะครับ ก็ได้ได้ประมาณนี้ครับหยาบๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหน่อกันครับมาขีดขีดให้เป็นเส้นๆให้หน่อเป็นเส้นทางยาวนะครับ อาจจะใช้เข็มก็ได้ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ ในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้ขนเม่นนะครับ คนที่ หลุดจากเม่นมาเขาเอามาขีดขีด แล้วก็มาตัดให้พอคำไม่ต้องยาวมากเกินไป สูตรยำหน่อไม้นี่เป็นสูตรของชาวไทลื้อนะครับ ทางบ้านแวนนะครับบ้านแวนเชียงคำเขาทำกันแบบนี้นะครับ ขั้นตอนก็ จะใช้เวลานิดนึงในการขีดขีด หน่อไม้ให้เป็นเส้นๆนี่นะครับ แล้วแต่วิธีการนะครับบางท่านก็ ใช้ เข็มเล่มใหญ่ๆ หลังจากนั้นมาก็ น้ำปูนะครับน้ำปูหรือน้ำปูนะครับ ทางเหนือจะเรียกน้ำปูนะครับที่จริงถ้าไทยภาคกลางก็จะน้ำปู มาใส่แล้วตักพริกที่เรา ตำครั้งแรกๆมาใส่ เราก็จะคลุกๆกันก่อนนะครับคลุกทีนิดๆก่อน นิดหนึ่งแล้วแล้วหน่อที่เรามีทำเยอะเราก็จะมาคลุกเพิ่ม คลุกขยำขยำให้เข้ากันนะครับ สังเกตสีดำๆจะเป็นสีของน้ำปูนะครับ ขยำให้เข้ากันแล้วก็ซอยใบขิงนะครับใบขิงที่ ส่วนผสมแรกๆนะครับเอามาใส่ ซอยตามขวางนะครับ แล้วก็ใบแมงลักนะครับแมงลักหั่นหยาบๆนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปที่เรา คลุกกับหน่อที่เราทำไว้ รู้สึกสีมันจะไม่ดำ อันนี้เราใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาตามชอบนะครับ แต่ไม่ต้องใส่เยอะมากนะครับ เพราะมันเค็มเราจะเอาออกไม่ได้ ใส่พอประมาณก่อน ถ้าชอบเค็มอะไรเราไปเติมทีหลังได้ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกที ถาดเรามันจะเล็กไปนิดนึงนะครับ สีไม่ดำมาก แล้วคนชอบเข้มข้นเราก็จะใส่น้ำปูลงไปเพิ่มอีก ดูสีมันจะ ไม่ดำเท่าไหร่ ถ้าใส่เข้าไปก็จะขยำขยำเหมือนเดิมนะครับ พอได้ที่เราก็จะแบ่ง แบ่งเป็นสองอย่างครับ จะทำเมนูแบบสองอย่าง คืออย่างหนึ่งคั่วน้ำมันกับไม่คั่วน้ำมันนะครับ แล้วแต่ชอบ แต่เราจะทำให้ดูว่า ทำแบบคั่วกับไม่คั่ว ถ้าแบบไม่คั่วก็คือสามารถทานได้เลย แต่แบบคั่วน้ำมันแล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง ปล่อยให้น้ำมันมันร้อนๆ จากนั้นก็ใส่หน่อที่เราแบ่งไว้ที่เพื่อจะมาคั่วนะครับ ใส่ลงไป คนๆผัดในน้ำมันนะครับ ผัดก็ใช้เวลานิดหนึ่งพอ ให้มันร้อนๆแล้วก็ให้ น้ำมันแห้งนะครับ น้ำจากหน่อไม้น้ำจากส่วนผสมให้มันแห้ง ถ้าเราไม่ผัดมันก็จะไม่แห้ง มันก็จะรสชาติมันก็ จะเปลี่ยนไปมากนะครับ ระหว่างที่ไม่ผัดน้ำมันกับผัดน้ำมันรสชาติจะแตกต่างกัน แล้วแต่ชอบบางท่านอาจจะไม่ชอบคั่วน้ำมันก็ คั่วคั่วไปเรื่อยๆจนจนรู้สึกว่ามันน้ำมันแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานนะครับ พร้อมเสิร์ฟ จานนี้คือคั่วน้ำมันครับ จะแห้งๆหน่อยนึง จานนี้ดั้งเดิมครับ ไม่ได้คั่วน้ำมันก็จะเปียกๆหน่อย แต่ถ้าไม่คั่วน้ำมันก็จะเก็บได้นานนะครับ จัดการเลยครับ ข้าวเหนียวร้อนๆ ยำหน่อน้ำปูนะครับ อร่อยมาก ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ท่านใดแตกต่างจากนี้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ